โอเค เดี๋ยว EP นี้นะ เราก็จะมาพูดถึงนี่เลย bushing ตัวนี้ ไอ้ลูกยางกลมๆเนี่ย นี่เป็น cone barrel อ่ะ เรามาเริ่มเลยดีกว่า พูดถึง bushing แรกเลยอ่ะ มันจะมีนี่ เวลาเราแปะเข้าไปกับ truck ใช่ไหม มันจะเป็นห้อยหัวอย่างนี้ ซึ่งฝั่งเนี้ย bushing ที่อยู่ใกล้กับบอร์ดอ่ะ เขาเรียกว่าบอร์ดซ้าย เพราะว่ามันอยู่ฝั่งบอร์ดใช่ไหม แล้วก็ไอ้ bushing ที่มันหันหน้าลงพื้นอ่ะ หันหัวลงพื้นกับหัวอย่างเงี้ย มันเรียกว่าroad side ฝั่งที่ติดกับบอร์ดซ้ายนะ มันจะมีอันมันจะเป็นด้านที่ เนี่ยเห็นสังเกตดูก่อนนะ มันไม่เท่ากันใช่ป่ะ ฝั่งที่ติดกับบอร์ดอะบอร์ดซ้ายมันจะอันใหญ่ ส่วน road side มันจะอันเล็กกว่า เวลาตอนใส่ก็ดูให้ดีๆ ใครอยากได้ที่มันแบบพัมง่ายๆ นิ่มๆอ่ะ ก็ไปเอา bushing ที่แบบค่าความแข็งของมันอ่ะ ตัวเลขน้อยๆ อย่างเช่นแบบ 78 ขึ้นไปหรือแบบ 80 ต้นๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะนิ่มๆ เดี๋ยวแบบให้เด็กเล่นอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าความแข็งแบบ 90 กว่าอะไรเงี้ย เด็กบางทีมันพับแบบพัมแบบเหยียบพยายามกดมันกดไม่ไปอยู่แล้วไง เพราะมันแข็ง แต่สำหรับคนตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็ควรเลือกดีๆนะ เพราะว่านิ่มไปบางทีแบบ เหมือนเยลลี่เหยียบแล้วมันก็จะแตกได้อะ ประมาณนั้น เดี๋ยวน้ำหนักเท่าไหร่ ควรเลือก bushing แบบไหน จะใส่เว็บไว้ให้แล้วกันนะ รู้สึกเว็บมันจะชื่อ www.bushingpicker.com แล้วเราก็พิมพ์น้ำหนักเข้าไป มันก็จะบอกว่าเราควรเอา bushing ที่มีค่าความแข็งประมาณนี้อะไรเงี้ย ก็ลองไปดูกัน